มีซอสเด็ดๆมีซอสเด็ดๆอีหยัง
ย่าอาชีมาไม่ทันเอาแล้วเอาแล้ว
ยายชีมาไม่ทันนะ
ไม่ทันช็อตเด็ด
ซอสเด็ดอะไรคะ
อยู่ อยู่ในคลิปอยู่ในคลิปของน้าต่ายกับตาชาญภาพเด็ดๆเอ
นั่นนะคะ
อ
FC คะ
หาดูได้ยากเด้อหาดูได้ยาก
ติดตามกันได้นะคะวันนี้นะคะ
ย่าไม่ทัน
อืมยากไม่ทันแล้ว
ขอกินหน่อย
ติดตามกันได้
โอ้ยอร่อยแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
อ่า
อืม
เอามาจากไสนี่
เบน
ของแม่
เบนยาย
ท
จาก
อุ่นกกอก
เบนยายอุ่นกกอกนะคะ
อ๋อ
อืม
จากคุณแม่ของแท้สวยนะ
ยาชีเป็นไงบ้างรสชาติ
จากคุณแม่คนที่สวย
คะ
อ๋อ
จากคุณแม่ของแท้สวย
ขอบคุณแม่ของสายสวย
อืม
โอเคไหมย่า
ให้
อืม
รสชาติ
ให้กล้วยกล้วยนี่ให้ให้ยายแล้วก็น้ำ
โอเค
น้ำผึ้ง
ผึ้งนี่
อร่อยเนอะ
ให้
ให้ตา
ให้ตา
อืม
นะคะไว้
ผสม
อืม
ไว้ทานใช่
น้ำอุ่นดื่มดื่มตอนเช้าพ่อ
ไม่เป็นไรเพราะว่าสองตายายก็เหมือนคนคนเดียวกันก็กิน
อืม
ใช่
ไปเลย
ใช่ไม่เป็นไรค่ะ
อ่าใช่
อืม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
แต่เห็นตากินแล้ว
กินในทั้ง
อืม
น่าอร่อยมากนะคะยายมาแล้วยายมาแล้วอะไร
ครอบครัว เอามาแล้วมาแล้วเจ้าของกล้วยมาแล้ว
เขากินกล้วยจะแล้ว
อืม
มากินกล้วยจุ
ำมากินนะได้
กินเลยกินเลย
อืม
อ้าว
เอาไปสู้มันเด้อ
อ้าวมันละกันมันละกันมันละกันขโมย
เดี๋ยวมันหวงแล้วหวงได้เลย
ขโมยนะคะ
อืม
อืม
เออ
อืม
นั่น
อ่ะยายมาแม่
โอ้
อืม
นี่นะคะ
ให้ยายชิม โอ้ชิมเหรออืม
อ่ายายชิม
จ้า
โอ้มาจากแสนนอนี่มาจากแสนนอนี่กล้วยนี่
อร่อยอร่อยอร่อย
คุณแม่ของแท้สวย
อืม
คุณเมียของใจเถอะ
คนคนทำทางนี้ค่ะ
ของลูกสาว
อ๋
คนทำ
นี่คน
ของ
อ
ยกมือ
ทำคือ
ของ
ขึ้น
แอดเบนนะ
ลูกสาวตา
ยกมือ
คะ
ชาญ
ขึ้นนะคะ
อ๋ออบเลยบ่
แอดเบนแอดเบนนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
นี่
ของคุณแม่ของแท้สวยให้
ให้
กล้วย
อืม
แอดเบนทำนะคะ
มาให้ ให้แอดเวนทำ
กินกับ
ไปเบือน
น้ำผึ้งเนาะ
ใช่
ใช่
อืม
ใช่น้ำผึ้ง
อบน้ำผึ้งเลย
ใช่ใช่
อืม
อบน้ำ
ใส่น้ำผึ้งแล้วบ่อบ
อืม
ใช่ใส่น้ำเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเนาะ
อบเรียบร้อย
แล้ว
อ๋อสำมิน่าละสวยอ่ะอร่อยอร่อย
อืม อร่อยอร่อยอร่อย
กิน
อืมอร่อย
มาก
กินข้าวขาวยังแสบเลยเนี่ย
มาก
ยาซิชิมหรือยัง
อ้าวจริงเหรอคะตา
ชิมแล้ว
อืม
อืมเอากล้วยสุกทำเนาะ
อืม
แซ่บ
ไม่กล้วย
อืม
กล้วยดิบบ่
เอ่อกล้วยประมาณแบบ
กล้วย ประมาณเฮิมเฮิม
เฮิมเฮิม
เขียวๆเหลืองๆอ่ะเออ
เออเฮิมเฮิม
เฮิมเฮิมแล้วก็เราก็ไปตากแดด
อืม
ใช่
แล้วก็มาอบใส่น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
อร่อยมาก
แต่ต้องต้องแดดดีจริงๆนะ แล้วก็หลีกหลีกมดด้วย
อืมอืม
เออ
อืม
เบนเบน
ใช่
มา
ต้องตากแดดดีแล้วก็หลีกมดด้วย
อืม
ใช่
มดจะชอบ
ถึงถึงจะได้
ทำ
มาก มดจะชอบมาก
ใช่
อ่า เพราะว่ามันหวานเนาะ
ค่ะ
มันหวานแล้วก็หอม
อร่อยด้วยหอมหอม
หอมใช่ไหมนั่น
ก็น้ำผึ้ง
หวานก็หอม
อืมอร่อย
ว้ามันลักกัดอยู่สนอ
อารักกันดีที่ได้ผลว่า
รักกันเดียว
ยุงเหรอ
<laughs> ยุงรักกันเดียวเหรอกำลังกินโกอยู่มารักกันเดียว โอ้ยยุงนี่กันเนาะ
โอเคนะคะ FC นะนี่ก็เอ่อความน่ารักนะคะของตากับยายนะคะ
ยุ่งละกับตาสั่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจนะที่เข้ามานะคะ ชมคลิปนี้ก็นะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผู้ที่ผู้ที่
ค่ะนี่
ผู้ที่เป็นสะพานบุญนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่
ค่ะขอบคุณ
ผู้ที่เป็นสะพานบุญของ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่ของแท้
ค่ะ
ฝากด้วยเออ
สวยนะคะนี่นะค
คนแท้สวยนะคะสะพาน
ขอบคุณค่ะ
ะ
บุญ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ยาย ยายบอกว่าคุยกันเที่ยงในนะคะว่า
ว่า
น้ำท่วมรถไถแก
เออ
จะได้ไปซ่อมนี่แหละ
ที่ไหนอ่ะ
เออ จะเอาไปสอง
เมื่อวานนี้ไง
เมื่อวานนี่ไงน้ำพายุเข้าเมื่อวาน
เออ เออ
ขึ้นสามคนจะขึ้นไหวไหม
เออนั่นแหละ
อ้าวนั่นแหละ
เจ็บเบอร์นะครับ
อ๋อตา
ตีกี้
เพราะว่าตาเอาไว้ที่สูงอยู่
อืมเออ
แต่ว่ามันพายุเข้าไงสองสามวัน
มันพายุ
เออ
พายุเข้าแบบ
สามวันพายุเข้าน้ำท่วมรถไถมิดเลย
มันก็สูงอยู่นะ อืม
วันนี้จะได้เอาเข้าเอาไปซ่อม
จนแบบ ไปซ่อมเดี๋ยว
มามา
ทำซ่อม
จะ
ยายบอกว่าเงินก็ไม่มียิ่งรถไถก็เสียเตาแก๊สกระพัง <laughs> โอ้ยเดี๋ยวไปสั่งไปมาโฮมเดี๋ยวเนาะสันดอกยายบอกว่ามัน
เตา เตาแก๊สเกิดเกิดอะไรขึ้นกับเตาแก๊สแม่ อ่ะ
โอ้ย
แมว
แมว
แมวกระโดดใส่
แมว แมวกระโดดใส่
แมวกระโดดลุเลยใช่ไหม
ลุเลยพังเลย
เออ
เพราะว่าตั้งแต่น้ำมนต์ได้สองปี ซื้อตั้งแต่น้ำมนต์ได้สองปียายบอกว่า
เออ
เดี๋ยวนี้น้ำมนต์กี่ปีแล้ว
น้ำมนต์
โอ้น้ำมนต์ไม่ใช่
สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบ
เออ
อ่า
สิบเอ็ดแล้วเหรอ
เออ
น้ำมนต์สิบ
อ่า
สิบเอ็ดแล้วนะน้ำมนต์
เอ็ดปีแล้ว
น้ำมนต์สิบเอ็ดปีมันก็จะเก้าปีแล้วนะมันก็ไม่
สิบเอ็ดแล้ว
ไปตามเลย
พังได้ยังไง
ไปตามหาแมวตัวนั้นเลย
อ่าจะตามหาแมว
ไป
แมว
ตาชาน
ตามหาแมวอะไรตาบอก
ตัวไหนมันกระโดดใส่เตาแก๊สยายน่ะ
อ่า
อืม
ตาชานบอกให้ไปตาม
มันเก้าปีแล้วคุณตา มันผุพังแล้ว
เออ ป้าแตนกับน้าแต่ซื้อให้
อ๋อป้าแตนกับนาแตซื้อให้ตั้งแต่
อืม อืม เป็นของขวัญปีใหม่ไง
เตาเตา
ของขวัญปีใหม่ให้ตากับยาย
ของขวัญปีใหม่ป้าแตนกับน้าแตเป็นคนซื้อนะคะ
เออ
เตาแก๊สตัวนี้
อ่า มันเก้าปีที่แล้ว
อืม
เก้าปีที่แล้วเนาะเตาแก๊สเนาะ
มัน
จ้า
มันกับเป็นตะพังแล้วมันหึงอะน้อง
เนาะจริง
แต่ว่าแต่ว่าเฮาเฮาเซ็ตคันตอนตอนเซ็ตนั่นยังยังเอี่ยมอยู่ในหมบเขาสนิมเลยเออมันดีอยู่
แม่น
มันทนอยู่
มันทนจ้ะแม่
อันนี้ยาย
ได้กัน
ปวด
เป็นวินดู
มัน
หลังปวดวินบ่ได้ทำสะอาดเลย
วินดูแม่นจ้ะยายบอกว่ายายปวดหลังก็ทำคำสาปไม่ค่อยได้ก็ถ้าจะเงยหน้านี่จะวินเลยเนาะ
อืม เออ เออวิน มือตึ๊บมือตึ๊บ
ใช่ใช่ย่าเข้าใจ เพราะว่าย่าก็สูงวัยเหมือนกัน
เออ
ย่าจะเป็นแบบนี้แหละ
มือตึ๊บ
ต้องคือต้องสีแสบเนอกกลับเอา
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บอ้าแซ่บอร่อยนะอร่อย
กลับเอา
แซ่บแซ่บ
มาก
ฟ้ายุง
เอาแม่เอาแม่มาลักกัดเจ้านะ
รักกัด
มันจะมากล้าลักกัดแท้ขนาดคุณบ้านบ้านคุณตาน้ำยังเข้าหน้าบ้านเลยเนาะนี่
อืม
เนี่ยปิด
มิดเลย
แต่ว่าน้ำ
แล้วเนี่ย
นี่ไง
น้ำมาเยอะ
วันนี้
น้ำมาเยอะ
นี่
เออ
ปิดแล้วนี่
อ๋อปิดปิดแล้วเนาะ
ทำแล้วปิดแล้วปิดแล้วเนี่ยไม่เข้าแล้ว
อืม
ปิดแล้วเนาะ
โอ้ยมาเข้า
ปิดแล้ว
จ้า
แล้ว ตอนนี้มันมีน้ำ
มีก็ไม่เข้ามันจะลงพุทธนั่นแหละ
เพราะว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะน้ำจะเยอะขนาดนี้นะเมื่อวาน
เออ อืม
เมื่อวานเมื่อก่อนนะมันไม่คิดว่าน้ำจะเยอะขนาดนี้เลย
พายุเข้าแบบอย่างรุนแรงเลยเด้
ไม่เคยท่วมนะ
แบบรุนเออไม่เคยท่วมก็ท่วม บ้านคุณตาไม่เคยท่วมก็ท่วม มันพายุแรงมาก
มันเป็นด้วยที่ที่ที่ดินตรงนี้มันเยอะอะ
เออ
เออ
เออ ดินน้ำน้ำพัดดินมัน
อ่า
น้ำมันไหลลงมาจากเขาภูเหล็กไฟ
เยอะ
อ๋อใช่เพราะว่ามัน
อืมมันชัน มันแรงเกิน
เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ามันป่าไม้ก็มันจะหมดเนาะมันก็
อืม
ใช่
เลยพาเออเชาะพัง
นั่นแหละนั่นแหละ
เขาไถไถที่ไถที่แล้วดิน
เออถ่ายที่มันก็ดินมันก็พัดเข้าลงมาลงมาหมด
อืม ดิน ดินลงมา
อ่าใช่
เห็นไหม ถมถนนเป็นหมดเลย ดินทราย
อ่าใช่ ก็น่ากลัวอยู่
กินอิ่มแล้วไปได้บานนี่
อ่ะไปไหนไปไหน
ไปไหนคนยังไม่ได้เป็นอะไร
<laughs>
ของเล่นเกิน
พอยังว่าได้เป็นนาทีจะไปใช้
นี่นะคะ กล้วย
กล้วยอร่อยมาก
น้ำมนต์เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้น้ำมนต์น้ำมนต์อ่าต้มชาไข่มุก น้ำมนต์กินข้าวกินข้าวเอ้ยกินเลย กินกับตาเลย <laughs> อย่างสบาย
เมื่อคืนนี้ก็เดี๋ยวมากิน
อย่างสบายเลย เมื่อคืนนี้ก็มาอีกบ่
ปิ้งเมื่อคืนก็บอกมาเอาปิ้งไก่
ฮะ
ก็บอกมาเอากินปิ้งไก่
อันนี้บ่โทรหา
ค่อยไม่ได้เบอร์ค่อยจดแล้วค่อยเอาไปให้เขาแล้วก็เขาก็ปะไว้ที่โต๊ะเลย
ไม่ได้ไปเลยบ่
เพราะว่าแม่เอ
อันนี้ไม่โทรหา
แม่เอเขาบอกมาเอาคลิปมันนี่ป่ะ
เออ นั่นแหละไม่รู้ ไม่รู้ว่าคลิปปิ้งไก่ ก็นี่ไม่โทร เอาเอาเดี๋ยวเอาไว้
มีแต่มีแต่ใต้เพราะโทรไอ้คลิปอ่าถ่ายไปเดียวเมื่อคืนเนี่ย
อืม
เพิ่น
เพราะเขาไลฟ์สดเลย
คลิปปิ้งไก่
อืม
อ่าพระอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันโทรอันนี้อันพิมพ์เข้าเบอร์
โอ้
เดี๋ยวคลิปนี้ของหน้าต่ายกกอกก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
พิมพ์เข้าเบอร์
เดี๋ยวลงคลิปให้
ถ้าใครชอบถ้าใครชอบ
ลงคลิปให้ตาก่อน
คลิปนี้ของน้าต่ายกกอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
อืมแต่ตาทำไมไม่ถ่าย
เดี๋ยว
จ้า
พอละพอละ
ลงคลิปให้ตาชานก่อนนะคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
ให้ตายลงคลิปให้ก็พอ
เดี๋ยวนะคะเหลือนาทีหนึ่ง เอาว่าแม่เหลือนาทีเดียว
วันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวจะมีอะไร
เดี๋ยวไม่รู้ว่า
อะไรดีๆไปไป
เออ เดี๋ยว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 จะพิมพ์เบอร์ของย่าอาชีใส่นี่ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปทำกิจกรรมอยู่วันนี้มี
อ่าอ่า
อ๋อ
อ่าอ่านั่นแหละ
กิจกรรม
น้าตายวางกล้าหรือยังวันนี้
อยู่ที่นา
เออยังไม่ได้หวานเลย
เอาวะจะวานใหม่บ่
มันน้ำท่วมเดี๋ยวสาย
เนี่ยใช่ใช่ มีไม่ใช่ นึกว่าหวานแต่เมื่อวานแล้วไม่ได้หวานเนาะ
ไม่ได้หวานไม่ได้หวาน
ไม่เมื่อวานนี้ไปเอารถ
เพิ่งแช่เอารถไถขึ้นทั้งวัน
เอารถไถขึ้น ทั้งทั้ง
เออ
น้าเสริมได้กินยาพาราไปแล้ว
วันเลย
เจ็บเบิร์ดเนี่ย
เออ ใช่ใช่มันหนัก
สองต่อหนึ่ง
สองคน
อ่าสองต่อหนึ่ง
เป็นไงตาจานผู้เดียว นา
อ๋อ
ตาชาญอยู่ข้างหลัง
เต้นาเสริม
โอ้สองต่อหนึ่งเลย
อ่าพ่อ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 
เอาสองคน
พ่อเท่า
ผู้เต็ม
พ่อเท่าอยู่ทางหลัง ลูกเขยอยู่ทางหน้า
กับลูกชาย
เออกันลูกชาย
กับลูกชาย
สองคน
เออ
และพ่อผู้เดียว
คนเดียว
โตดีละหลังพ่อชาญไม่หักเนาะ
เบาเลยแกเขายังไม่กดใหม่เบา
ฮะ
ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์
โตกระแท
กดซับ
นอน
บอก
ตะไคร้กดกระดิ่งให้ย่าด้วยนะคะสวัสดี
นอนที่ไหนก็ได้ ขอแต่มีความสบาย